อ่ะมาดูคลิปนี้นะคะจะเป็นการสร้างมุมที่มีขนาดสี่เท่าของ มุม เอ บี ซี นะคะอ่ะมาดูเลยในใบงานของเราหน้า ห้าสิบสี่ นะลูกนะอ่ะมาดูข้อที่หนึ่งสร้างมุมที่มีขนาดเท่ากับสี่เท่าของ เอ บี ซี ซึ่งคุณครูมีมุม เอ บี ซี มาให้แล้วเนาะเรามาดูว่าเราจะสร้างมุมที่มีขนาดเป็นสี่เท่าของมุมเนี่ยเราจะสร้างอย่างไรโดยใช้วงเวียนนะคะอ่ะคุณครูมีมุมมาให้แล้วเนาะเหมือนกับเราเลยอยู่ในชีตของเราทีนี้ให้นักเรียนลากเส้นนะคะ E D ลากรังสี ดี อี นะคะหนูลากรังสี ดี อี เสร็จปุ๊บ ให้จุด B จุด B ในรูปของต้นแบบนะคะลูกนะจุด B ในรูปของต้นแบบ จุด B ในรูปของต้นแบบเป็นจุดกึ่งกลาง จุด B ในรูปของต้นแบบนะคะเป็นจุดศูนย์กลางนะคะกลางรัศมีเขียนส่วนโค้งตัด เอ บี อ่า เดี๋ยวคุณครูอ่ากลางรัศมีประมาณนี้พอประมาณเนาะแล้วก็เขียนส่วนโค้งให้ตัด A ให้ตัดอ่า บี เอ นะคะรังสี เอ บี นะคะ อ่าให้ตัด แบบนี้นะคะ อ่าให้ตัดอ่ารังสี บี เอ แล้วก็รังสี บี ซี นะคะเสร็จแล้วทีนี้ ทำยังไงต่อ ให้จุด D ของรูปต้นแบบนะคะเป็นจุดกึ่งกลางอ่ะล็อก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 วงเวียนก่อนกลางรัศมี ให้ยาวเท่ากันนะคะอ่ะจุดกึ่งกลางเนาะปึ๊บเอามาใส่ตรงนี้ ชงเยี่ยม แล้วก็ให้นักเรียนลากนะคะ ลากแบบนี้เลยฟืบ ลากตัดมาเลย อ่าตัดมาประมาณนี้กะให้มันอันนี้หน่อยอ่าประมาณนี้นะคะ เมื่อนักเรียนลากเสร็จแล้วอย่างนี้เนาะต่อไป ให้นักเรียนใส่ชื่อจุดตัดที่อยู่ในรูปต้นแบบตัวนี้ ว่าเป็นจุดตัด x y ละกันอ่ะเมื่อได้ x y ตรงรูปต้นแบบเสร็จแล้วอ่ะให้ตัวนี้นะคะเป็นจุดในรูปของต้นไอในรูปของที่เราจะสร้างขึ้นมาใหม่นะคะให้เป็นจุด F อ่า F เสร็จแล้วทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะลูกนะให้เรากางวงเวียน กลางวงเวียนตัวนี้ให้มีรัศมียาวเท่ากับ y x นะคะลูก กลางวงเวียนให้มีรัศมียาวเท่ากับ y x ก็คือยาวขนาดเท่ากับมุม มุมของอันนี้นั่นเองที่มันจะกลางนะคะ มุมของอ่า เอ บี ซี ที่มันจะกลางอ่ะให้มีขนาดเท่ากับ y a x y y x แล้วนะอ่ะเมื่อเรากางให้มีรังสีเท่ากับ y x ปุ๊บ เสร็จแล้วทีนี้เราก็มาดูรูปที่เราจะสร้างขึ้นใหม่ ให้จุด F ตัวนี้นะคะอ่าให้จุด F ตัวนี้เป็นจุดกึ่งกลางอ่าเห็นไหมจุด F เป็นจุดกึ่งกลาง เสร็จแล้วทีนี้ให้หนูเขียนส่วนโค้งตัดนะคะ ส่วนโค้งตัดตัวนี้อ่าพอให้มันมีเห็นว่าเป็นรูปส่วนโค้งนิดหน่อยอ่ะอ่านักเรียนได้ส่วนโค้งรัศมียังคงกลางเท่ากับ x y หรือ y x เนาะอ่าเขียนส่วนโค้งอ่าตัดตรงนี้เสร็จปุ๊บ นักเรียนก็ให้จุดที่ตัดส่วนโค้งส่วนโค้งส่วนโค้งอันแรกนะลูกนะอ่ารัศมียังคงกลางล็อกอยู่อ่ะอันนี้คุณครูให้เป็น h ฟึบ สี่ค่ะเราได้มุมที่มีขนาดเท่ากับ เอ บี ซี แล้วหนึ่งมุมแล้วนะคะหนึ่งมุมแล้ว แต่โจทย์บอกว่าให้เป็นสี่เท่า นักเรียนก็ให้จุด S ต่อไปจุดจุด H เป็นจุดกึ่งกลางอ่าจุด H เป็นจุดกึ่งกลางฟึบ เหมือนเดิมลูกสเต็ปเดิมฟึบแล้วก็ลากส่วนโค้งตัดอ่าเราได้มุมที่มันมีขนาดเท่ากับ เอ บี ซี เป็นสองมุมแล้วนะคะ ต่อไป เราก็จุดที่มันเป็นจุดตัดนี้เราให้ชื่อว่า จุด I ละกันอ่ะจุด I ต่อไปขนาดสองเท่า เราก็ทำต่อไปอีกนะคะ สเต็ปเดิมให้จุด I เป็นจุดกึ่งกลางนะคะลูกอ่ะจุดกึ่งกลางนะ ให้วงเวียนกลางตรงอันนี้พอดีนะลูก เสร็จแล้วเราก็เขียนส่วนโค้งตัดเลยฟึบอ่าเราได้มุมที่มีขนาดนี้เท่ากับสามแล้วนะสามเท่าแล้วอ่านี่ให้เป็น ไอ เจ อ่ะต่อไปอันสุดท้ายแล้วมุมที่สี่ที่เรา ต้องการตามโจทย์อ่ะให้จุด J เป็นจุดกึ่งกลาง อ่าลากให้เกิดจุดตัดนะคะอ่าฟึบ อันนี้อ่ะเป็น K ละกัน ฟึบ ได้เสร็จแล้วให้เราลากนะคะ รังสีขึ้นมาเลยอ่ะลากรังสี ผ่านจุด K เนาะอ่ะ ใช่ไหมมันทัดได้ไหม อ่า อ่ะโอเค ลุ้นทุกคนลุ้นไปกับครู อ่า เราก็จะได้ มุมอะไรเอ่ย E D และ K นะคะ ที่มีขนาดเป็นสี่เท่าของ A B C นะคะ อ่า โอเค พอทำได้ไหม ถ้าอย่างนั้น อ่ะ เดี๋ยวเราใช้อันนี้วัดดูซิ มั่นใจเปล่า อ่ะ ดูซิ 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 อันนี้มุมกลางกี่องศาเนี่ย คุณครูก็ขีดแบบ อ่ะ คิดว่าประมาณเท่าไหร่ กะไว้ประมาณ อ่ะ ตีให้มันเป็นอันนี้เนาะ ประมาณสักสาม สามสิบเนาะ สี่เท่าก็ประมาณร้อยยี่สิบ อ่ะ กะไว้เนาะ กะ กะ ก็คือว่าจะให้เป๊ะเลยมันก็คงไม่ใช่เนาะ เพราะว่าคุณครูใช้โปรแกรมคุณครูก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่อะลูก มุมของเราขนาดเท่าไหร่ ประมาณเท่าไหร่ ร้อยสิบเนาะ อ่า ร้อยสิบ สี่เท่าไหม เดี๋ยวหนึ่งนะ อ่ะ มาดูรูปต้นแบบหน่อยหนึ่ง ประมาณเท่าไหร่เนี่ย คุณครูขีดเส้นตรงก็ไม่ตรงหรอ เป็นไปได้ อ๋อ โอเค มันยี่สิบเท่าไหร่ ยี่สิบหก ประมาณยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเนาะ ยี่สิบเจ็ด อ่ะ ประมาณนี้นะคะ อ่า ยี่สิบเจ็ด ดูสิ ได้ไหม ได้ไหม อ่า ประมาณร้อย ประมาณร้อยสิบหรือร้อยแปด ร้อยสิบ อ่า โอเค ประมาณนี้นะคะ เป็นสี่เท่า อ่ะ โอเค คุณครูก็ใช่ว่าจะเชี่ยวชาญมากเนาะ ในการใช้เครื่องมือบางทีแบบอินเทอร์เน็ตเราหรืออะไรเราเอยมันอาจจะ ไม่เสถียรนะคะ อ่ะ โอเค อย่าลืมไปทำด้วยนะลูกนะ อ่า แล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปมาส่งด้วยนะคะ